It's like in the movie.
It's like uh, always uh, eating uh, nuts.
Ah, wow.
Oh, nothing here.
Yeah, nothing.
This one is park.
บ้านเมืองเขาสวยมากครับ แต่คนพลุกพล่านมากเลยช่วงนี้ ผมมาตอนบ่ายๆนะ
Mga pala, mga pala kaibigan yung kapitbahay ng
ตอนนี้ผมกำลังหาร้านข้าวกินอยู่นะครับ แต่มันหาค่อนข้างยาก แล้วก็อาหารมันดูไม่ค่อยน่าสนใจ ผมอยากลอง local food มากกว่า ก็เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆครับ นี่ก็มากิน local food นะครับ เป็นน่าจะเป็นเบอร์เกอร์ black fish แล้วก็ sausage นะครับ ไส้กรอก แล้วก็เบียร์หนึ่งขวดครับ แต่พูดเสียงดังไม่ได้นะ <laughs> คนเยอะครับ อายคนครับ อร่อยมาก อย่างน้อยก็เครียดๆจากเรือก็ได้มา refresh
ทำไมคนที่นี่ถึงมีการกินอาหารคู่กับเบียร์มาอย่างยาวนาน ก็เพราะเมืองนี้นะครับเป็นเมืองท่าที่อากาศเย็นชื้นและลมแรง คนสมัยก่อนนะครับทำงานใช้แรงหนัก ต้องการอาหารที่อิ่มและให้พลังงานสูง อาหารพื้นเมืองเลยมักเป็นของหนัก มีไขมันและเกลือ ส่วนเบียร์ในอดีตนะครับปลอดภัยกว่าน้ำดื่มง่ายราคาถูก และช่วยให้ร่างกายรู้สึกอบอุ่นขึ้น เมื่อกินคู่กันมันทั้งคลายหนาว ฟื้นแรง และเป็นจุดรวมของผู้คนในผับหรือร้านอาหาร จนกลายเป็นวัฒนธรรมที่ผูกกับชีวิตประจำวัน และสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะครับ กำลังจะเดินไปที่ เอ่อ อุโมงค์ใต้น้ำนะครับ Outer Elbe Tunnel ซึ่งก็จะเป็นอุโมงค์ที่พาดผ่านแม่น้ำเอลป์นะครับ ซึ่งถ้าผมไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันจะเรียกแท็กซี่ได้ถูกกว่าก็เลย เดี๋ยวเลือกเดินไปดีกว่านะ เดินผ่านอุโมงค์ไป เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหน้าตาอุโมงค์เป็นไง
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคนแถวเนี้ยถึงยังใช้ทางลอดแม่น้ำนี้กันเยอะ จริงๆแล้วนะครับมันมีมันนานมากเลยนะฮะ อุโมงค์เนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ตอนนั้นเมืองท่ากำลังโตเลยครับ คนทำงานท่าเรือก็ต้องข้ามแม่น้ำทุกวัน แต่ยังไม่มีสะพาน